ถึงจะนึกเลยไปนอกขันธ์ห้าก็ไม่มีอะไรที่พระอริยะมองเห็นเป็นอัตตา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ด้วยแล้วว่า ไม่เฉพาะขันธ์ห้าเท่านั้นที่พระอริยะไม่ยึดถือเป็นอัตตาตัวตนแต่พระอริยะไม่ยึดถือธรรมที่เป็นขันธ์ห้าและอายตนะหมดทั้งสิบสอง ในวงเล็บรูปเวทนาสัญญาสังขาร ตารูปหูเสียงจมูกกลิ่นลิ้นรส กายโผฏฐัพพะ ใจธรรมารมณ์ปิดวงเล็บดังนี้ สุตวาจะโขภิกขเว อริยสาวโก รูปังเวทนังสัญญังสังขาเร ยัมปิทัง ทิฏฐัง สุตัง มุตัง วิญญาตังปัตตังปริเยสิตังอนุวิจาริตังมนะสาตัมปิยัมปิทัง ทิฏฐิฐานัง โส โลโกโส อัตตาโสเปจจะภวิสามิ นิจโจ ทุโว สัจจโต อวิปรินามธัมโม สัสสติสมังตะเถวะทัสสามีติตัมปิเนตังมะมะเนโสหะมะสมิ นะเมโส อัตตาติสมนุปัสสติโสเอวังสมนุปัสสันโต อสตินะปริติสตีติ แปลว่าภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้เรียนสดับแล้วย่อมมองเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขาร รูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่สบทราบในวงเล็บทางจมูกลิ้นกายปิดวงเล็บ ธรรมสิ่งที่แจ้งใจที่ถึงแล้วแสวงหาแล้วตรองแล้วด้วยใจ แม้ทั้งฐานแห่งทิฏฐิที่ว่านั้นโลกนั้นอัตตาเรานั้นละชีวิตนี้แล้วจักเป็นผู้เที่ยงแท้ยั่งยืน คงอยู่เรื่อยไปไม่ต้องผันแปร จักดำรงคงอยู่อย่างนั้นเที่ยงแท้สม่ำเสมอตลอดไป ในวงเล็บมองเห็นธรรมหรือสิ่งปิดวงเล็บ แม้ทั้งนั้นว่านั่นของเราก็หาไม่ได้ เราเป็นนั่นก็หาไม่ได้นั่นเป็นอัตตาตัวตนของเราก็หาไม่ได้ อริยสาวกเมื่อมองเห็นอย่างนี้ถึงสิ่งใดๆจะไม่มีก็ไม่สะดุ้งใจ นักศึกษาธรรมทราบกันดีว่าอายตนะภายนอกที่หกในวงเล็บอายตนะที่สิบสอง
ปิดวงเล็บ
คือธรรมทั้งหลาย ในวงเล็บเรียกเข้าชุดว่าธรรมายตนะ
ปิดวงเล็บ
นั้น รวมทั้งนิพพานด้วย พุทธพจน์ข้างต้นนี้แสดงว่าอริยสาวกมองเห็นสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นอัตตาไม่มียกเว้น แต่เมื่ออรรถกถาอธิบายอรรถกถาก็จะจำกัดความลงมาว่า ธรรมายตนะในที่นี้หมายเอาธรรมที่ยังยึดถือเป็นตัวเป็นตนได้ ในวงเล็บสักกายปริปันนะ มัชฌิมนิกาย อรรถกถา เล่มหนึ่งข้อสี่สิบ
ปิดวงเล็บ
ซึ่งสอดคล้องกับพุทธพจน์บทก่อนที่ยกมาให้ดูแล้วว่าได้แก่อุปทานขันธ์ห้า พึงสังเกตว่าเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในวงเล็บ อุปทานขันธ์ห้า
ปิดวงเล็บ
ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มาตามลำดับแล้ว ก็จะตรัสต่อไปว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอนัตตา แต่ถ้าตรัสแยกต่างหากกันจะตรัสว่า อุปทานขันธ์ห้าเป็นอนิจจังไม่เที่ยง ในวงเล็บเช่นเดียวกับตรัสว่าอุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์
ปิดวงเล็บ
แต่ อายตนะทั้งภายในและภายนอกหกคู่ ในวงเล็บเท่ากับสิบสอง
ปิดวงเล็บ
คือรวมทั้งธรรมายตนะ เป็นอนัตตาไม่เป็นตัวตน ขอให้ดูพุทธพจน์ต่อไปนี้ รูปัง เวทนาสัญญาสังขารา วิญญาณัง อนิจจันติ อิติ อิเมสุ ปัญจสุ อุปาทานักขันเทสุ อนิจจานุปัสสี วิหรติ จักขุง รูปัง โสตัง สัทธา คานัง คันธา ชิวหา รสา กายโย โพธพา นะโม ธัมมา อนัตตาติ อิติ อิเมสุ ชะสุ อัจฉติกะพาหิเรสุ อายตะเนสุ อนัตตานุปัสสี วิหรติ ในวงเล็บ อังคุตตรนิกาย ทัศกนิปาต พระไตรปิฎก เล่ม ยี่สิบสี่ ข้อ หกสิบ หน้า หนึ่งร้อยสิบหก
ปิดวงเล็บ
แปลว่า ในวงเล็บ ภิกษุ
ปิดวงเล็บ
ตามเห็นในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ ว่าเป็นสภาวะไม่เที่ยงดังนี้ คือว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณไม่เที่ยง ในวงเล็บ ภิกษุ
ปิดวงเล็บ
ตามเห็นในอายตนะภายในและภายนอก ทั้งหก ในวงเล็บคู่
ปิดวงเล็บ
ว่าเป็นอนัตตาไม่เป็นอัตตา ดังนี้ คือว่า ตารูป หูเสียง จมูกกลิ่น ลิ้นรส กาย โผฏฐัพพะ ใจธรรม เป็นอนัตตาไม่เป็นตัวตน ทั้งนี้ก็เช่นเดียวกับที่ตรัสแยกว่า สัพเพสังขารา อนิจจา ทุกขา แต่ สัพเพธัมมา อนัตตา